กล้องหน้าแม่ครับกล้องหน้าครับ ครับผมน่ารักมากเลยผอ.บอกว่าขอเพลงอาทิตย์ละวันด้วย ฉันรักเธอเหลือใจจะหา ฉันจึงไม่ถามถึงใคร ถึงเธอมี ใครอยู่ในใจ งามเลิศเพียงไหนไม่สะเทือน อะไรครับเนี่ยขอบคุณครับโอ้โหสวยงามมาก Happy Valentine ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม หนูตัวใหญ่หาแม่หน่อย โอ้โหเรียกงี้ไม่อยากไปเลย ขอบคุณครับ เรียกสุดหล่อจะรีบไปอย่างเร็ว ขอบคุณมากครับเพิ่งมาเหรอครับเพิ่งมาจากศาลอาญาเหรอฮะ ศาลอาญาอ๋อไม่ได้ไปศาลอาญาใช่ไหมครับ นอนแต่เมื่อคืนแล้วอ๋อยุงกัดไหมแม่ ทำไปเบิ่งซื้อมาเองครับ ฮะ ของกันต่อ โยนไปโยนไป น้องซันวงศธรครับผมจะปรบมือหน่อยครับ โอ้ย ไอ้ซันไปตกบ่อเกิดที่ไหนมา